จะกินเยอะไปทำไมถ้าเผื่อดูดซึมได้ครั้งละไม่เกิน 250 มิลลิกรัม หมอมัดพูดถึงวิตามินซีค่ะ วิตามินซีเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ เรารู้ดีว่าเมื่อเรารับประทานเข้าไป วิตามินซีส่วนใหญ่จะอยู่ในร่างกายของเราประมาณ 2.5 ถึง 3 ชั่วโมง หลังจากนั้นแล้วเราก็จะฉี่ออกไปหมดค่ะ และในการดูดซึมแต่ละครั้งจะดูดซึมได้อย่างสูงสุดไม่เกิน 250 มิลลิกรัม แล้วเราจะกินเยอะๆไปทำไมให้เปลืองล่ะคะ วิธีที่เราจะกินวิตามินซีให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือกินแบบ time release คือมันจะค่อยปล่อยออกมาอย่างช้าๆ ช้าๆ วิตามินซีที่เป็น time release ส่วนมากจะทำมาในรูป 1,000 มิลลิกรัม และส่วนใหญ่จะเป็นวิตามินซีสังเคราะห์ แต่ว่าเราก็รู้นะคะว่าการรับประทานวิตามินซีสังเคราะห์ทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้ วิตามินซีที่เราควรจะรับประทานจึงเป็นวิตามินซีที่ทำมาจากสารธรรมชาติ เช่นสกัดมาจากเชอร์รี่ สกัดมาจากผลส้มแขกอะไรทำนองนี้ละค่ะ แต่แหมอะไรอะไรมันก็ไม่ราบรื่นไปทั้งหมด วิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีแบบ time release ค่ะ เราก็เลยต้องทำเองค่ะ เนื่องจากว่าวิตามินซีดูดซึมได้อย่างมากสูงสุด 250 มิลลิกรัมใช่ไหมคะ อันนี้เป็นวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม เพื่อนๆจะเห็นว่ารูปร่างมันเป็นรีๆแบบนี้ค่ะ วิธีรับประทานให้ได้ประโยชน์สูงสุด และเปลืองน้อยที่สุด เราก็จะตัดมันเป็น 4 ท่อนค่ะ เมื่อเราตัดมันเป็น 4 ท่อนแล้ว เราควรรับประทานในช่วงกลางวันกลางวันค่ะ ที่ไม่ใกล้เวลานอน เนื่องจากว่าตอนที่ใกล้เวลานอนเราก็จะไม่กินน้ำเราก็จะไม่ฉี่ มันจะทำให้มีวิตามินซีตกค้างในร่างกาย โดยเฉพาะคนที่กินวิตามินซีแบบสังเคราะห์นะคะ ไม่ควรกินใกล้เวลานอนเลยค่ะ เราก็จะกินได้ตั้งแต่มื้อเช้าเลย มื้อเช้ากินพร้อมอาหารเช้า สายๆหิวน้ำก็ควักออกมากินพร้อมน้ำ เที่ยงกินข้าวเที่ยงก็กินพร้อมอาหารเที่ยง บ่ายๆก่อนกลับบ้านก็กินซะอีกทีหนึ่ง ในการกินเรามีทิปนะคะ คือเมื่อเราตัดวิตามินซีเป็น 4 ส่วนแล้ว เราก็จะมีส่วนของวิตามินซีตรงรอยตัดอะค่ะ ที่มันเผยผึ่งที่มันไม่มีเปลือกหุ้ม เราควรจะกิน 2 ส่วนนั้นก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยมากินส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้ายครั้งหลังสุดค่ะของวัน เราไม่ควรจะตัดแบ่งไว้เยอะๆนะคะ ควรจะตัดแบ่งทีละเม็ดค่ะ ให้พอใช้ในวันนั้นๆเท่านั้น เพราะวิตามินซีสลายตัวง่าย เวลาโดนความร้อน เราควรจะเก็บวิตามินซีไว้ใน ถุงทึบแสงหรือตลับทึบแสง แล้วก็ใส่ไว้ใกล้ๆตัวค่ะ เช่นว่าในกระเป๋ากระโปรง กระเป๋าเสื้อ ถ้าใส่กระโปรงกางเกงฟิตๆ ไม่ควรเอาใส่ในกระเป๋ากางเกงนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิสูงค่ะ หมอมัดทำแบบนี้เป็นประจำแต่ไม่ทุกวันนะคะ เพราะว่าขี้เกียจค่ะ ในวันธรรมดาธรรมดาที่ร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์ดีสำหรับหมอมัดแล้วหมอมัดจะกิน 500 มิลลิกรัม 2 ครั้งเช้าเย็น แต่ว่าในตอนที่หมอมัดต้องการภูมิคุ้มกันสูงสุด เช่นเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศ เราไปเที่ยวเดินป่าเสริมสร้างคอลลาเจนสูงสุด เช่นหลังจากเราไปทำอะไรที่หน้ามาแล้วเราอยากจะให้มีการสร้างคอลลาเจนดีๆ หรือเวลาที่หมอมัดรู้สึกว่าอยากจะบำรุงข้อต่างๆ เวลาที่เราเริ่มมีอาการไม่สบายเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะมีแผลในปากกำลังจะแบบลุกลามกลายเป็นแผลร้อนในอันใหญ่ๆ ก็ให้กินวิตามินซี หรือตอนที่รู้สึกว่าเริ่มมีน้ำมูกใสๆ หรือเริ่มไอคอกแคกๆ รีบกินวิตามินซีแบบ 4 ครั้งต่อวันทีๆแบบนี้เลย หรือถี่กว่านี้ก็ได้ค่ะ เราก็จะไม่เป็นโรคมากขึ้นค่ะ เพราะว่าภูมิคุ้มกันเราทำหน้าที่ได้ดี เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสกับขนาดของวิตามินซีที่เราตัดนะคะ มีใหญ่บ้างเล็กบ้าง ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ไม่มีนัยสำคัญ